Saving นะครับแหมโอเคเปล่า
Don't worry about me.
ไม่เป็นไร
Built like a tank.
กูอึดบนรถถังเลย แต่ฉันไม่อะไปกันเถอะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ในรายการ DecoNIcCasTer Gaming นะครับ โอเคหลังจาก part ที่แล้วเนี่ย เราใส่ตีนหมา <laughs> ใส่ตีนหมาหนีภัยพิบัติโลก แล้วมาโผล่ที่ถ้ำเนี่ย นี่ถ้ำอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีน้ำแข็งด้วย โอ้ เอ้ยเอ้ยเสียงอะไร โอ้โห โคตรบางนะอะไรวะ เอ้ยค้างคาว อ้า
I wonder how deep that line goes.
โอ้ โหหมดแล้วมั้งอะ กูกลัวค้างคาวอะโอ้โหเนี่ย มันจะแตกบ่วะ โอ้ถ้าแตกลงไปแม่งกลับบ้านเก่าแน่นอนครับผมว่า ทำไมเราเดินอย่างช้าๆฮะใจเย็นใจเย็น เจ๊กมึงอย่าวิ่งนะเว้ยมึงอย่าวิ่งนะ โอ้บอกอย่าวิ่งไงมึงวิ่งทำไมวะโอ้โหอยากกลับบ้านเก่าไง เจอประตูครับ บิดอ้าวเดี๋ยวก่อน บิด บิด โอเคเปิดเลย จ้าเอ๋อ้าว cutscene โอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวเชี่ยยืนหลับอีก <laughs> ทำสมาธิอ้าวนี่ใครวะเนี่ย โอ้ลุงมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยเอ้ยตัวอะไรวะอ้าวตื่นเลยชิบหาย เอ้ยเที่ย โอ้ ตายอย่างอนาถ อ้าวแล้วมือถืออะไรวะเนี่ย credit card อ๋อ ไอ ตัวไอ้แมลงอะ <laughs> ไม่ใช่แมลงนี่ไอ้ตัวอะไรนี่ไง
Using those
มันน่าจะ
us out.
ทำปฏิกิริยากับไอ้ตัวที่มันยืนหลับอยู่อะ น่าจะส่งสัญญาณอะไรสักอย่างอะ เพราะว่าไอ้นั่นมันตาบอดไง มันตาบอดปะวะ นั่นไงมันใช้การฟังเสียงหรือไม่ก็ ใช้พวกเนี้ย ผีเสื้อยักษ์เนี่ย <laughs> เมื่อยืนทำไมตรงนี้วะ เฮ้ยไอ้นี่เห็นเราไม่ได้ หลบก่อนหลบก่อน ร้อนผ่านไปก่อน แล้วเจ๊กไม่อยู่ไหนวะ โอ้เจ๊กไม่เข้ามาไม่ได้วะ มึงจะไม่หยุดอะไรตรงนี้โอ้ ไม่ได้แล้วอย่างงี้ ต้องไปครับ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วเจ๊กไม่อยู่ไหนวะ อุ้ยเฉียดฉิว อ้าวทางตันอีกอ้าวไม่ตันอ้าว เปิดไม่ได้อ้าวเจ๊กอยู่นี่เองโอ้โหใส่เสื้อสีดำแม่งกลมกลืนกับ <laughs> ก้อนหินเนี่ย อุ้ย มาโอ้อ้าวชิบหาย แม่งเสือกเห็นอีกอ้าวจะยืนส่องทำไมเนี่ยอ้าวชิดมันเจอกูแล้ว
Quick, hide!
เอ้ยหาที่ซ่อนแล้ว อุ้ยบะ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 เจ๊เข้ามาเจ๊เข้ามาโอ้ใจเย็นจังเลย ฮู อี
Watch out for those bugs. If they find us.
เห็นหรือเปล่าไม่เห็นครับโอ้โห
Tall, dark, and ugly will come tear us apart.
ยังไงที่ซ่อนที่ปลอดภัยที่สุดครับ โอ้ยตัวนี้ไว้ใจไม่ได้ละ แมลงปีกแข็งเอาเจ๊กไม่ออกมาล่ะโอเค โอ้ย ต้องใช้สมาธิหน่อยครับอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวรอโอกาสเหมาะเจาะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย เหมาะเจาะจริงๆเลย อ้าวเจอกูละ ติดเครื่องรอกูเลย หายอีกหายอีก เจ๊กมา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  โอ้มึงจะเดินชิวทำไมวะโอ้อุ้ย เหมือนเดิมเป๊ะเอาตูดอัดกล้องอีกโอ้น่ากลัวว่ะอะไรวะเนี่ย
Jay-Z.
อุ้ยเหยียบ
Kill us if he finds us.
<laughs> โอ้นึกว่าจะตีหน้ากูละรองเท้าอะโคตรใหญ่เลย โอ้ย ไอหน่วยรักษาความปลอดภัยกูจะผ่านมันไปได้ไงวะอู้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แม่เกือบต้องซ่อนอีกรอบแล้วเมื่อกี้เฮ้ย กูยิงมึงได้ป่าวะฮะ โอ้ถ้ายิงไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้ โอเค อุ้ย วิ่งไปเลยอ่ะอุ้ยปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ
He's found us!
he found us he found us ไอ้เจอแล้วเจอแล้วดูซ่อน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 เจ๊ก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 มาเจ๊กมา อ้าวแม่ง
Watch
<laughs> มาคนละกล่อง
if they find us.
แล้วกูจะตื่นเต้นทำไมวะ
Yeah, I know. Tall, dark, and ugly will come tear us.
ชิบหายแล้วเจ๊กมึงอยู่ไหนวะเฮ้ยเจ๊ก เฮ้ยทำไมเจ๊กเงียบวะตอบกูหน่อยเฮ้ย
Much appreciated.
อ่ะแตง แตง แตง
Thanks.
นายเยี่ยมมากที่ผ่านมาได้ เฮ้ยเยี่ยมมากขอบอกเลย
Much appreciated.
โอ้ยิงยิงยิงอีกยิงอีกเอาตัวแอนตูหากูทำไมวะ ให้ท่าเหรอ โอ้ งาม โอ้มึงจะมาใกล้ไปไหมเนี่ย โอ้ขอตามตูดเลยแล้วกันนะ โอ้เด้ยโอ้ รู้วิธีจัดการแม่งละ จับนี่ทุบแม่งเลยเหยียบ เอ๊ะมันจะแดกกูหรอก มาอีกตัวละ โอ้ใครฉายสปอตไลท์มา สว่างโล่เลย เก็บแม่งเลยครับอย่างนี้อึดนี่ทุบ ดีไม่เสียเวลาเหยียบโอ้ยอย่าแหยงอย่าแหยงยี่ เจ๊กมาเร็วอ้าวเจ๊กหายอ๋อนี่เอง ฮึบขึ้นไป เยโดกล่องอะไรวะเนี่ยแว่นขยาย skill point น่าสนใจนี่ ฮึบ โอเคลงทางนี้ อะไรวะ โอ้ ต้องออกกำลังกายแล้วทีนี้เจ๊กมาเร็วออกกำลังกายหน่อย ดันดัน ดันอุ้ยล่วงโอ้โหชิบหายดังด้วยเอ้ยลบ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  นี่อะไรเห็นไหมเห็นไหมเห็นเปล่าโอ้โหซ่อนดีๆหน่อยดิโอ้แขนโผล่มาอาจเห็นก็ได้ ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย กูยืนท้าทายเลย อย่างนี้ไม่ต้องซ่อนก็ได้นี่หว่าโอเค อะไรเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วเขาวงกต มองไม่ไก่ตาแตกแน่กู เกลียด puzzle แล้วกูจะผ่านได้ไหมเนี่ยอ้าว checkpoint เจ๊ก ฉันขอให้นายนำเลยนะ <laughs> นายนำได้เปล่า ผู้ชายต้องเป็นช้างเท้าหน้านะโอ้โหไม่จะพาไปไหนวะเนี่ย เดินชิลเหลือเกิน นะโอเค โอ้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ เจอทางลับ มันใช่ทางลับดิโอ้แม่งซ่อนกล่องไว้ด้วย skill point อีกแล้วโอ้ 5,000 รับเลยทีนี้ อ๋อเจ๊กนายไม่ต้องละเราเดี๋ยวเราจะนำนายเองนะโอเค เอ้ยทางไหนดีวะ ต้องดูจังหวะมันด้วยอ่ะอุ้ยจังหวะเหมาะเจาะหรือเปล่านะโอเค นี่ไอ้วงสวิงเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้เลย นะโอ้ยเอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้ไม่ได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 ้ ไม่ได้ไฮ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 กูรีบเปิดก่อนเลยเปิดเปิดเปิด เปิดดิเฮ้ยเปิดเปิดโอ้แม่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วหมุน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  เปิดเปิดเลยเปิดเลยอึบอึบอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาเจ๊เข้ามาเจ๊เข้ามา เข้ามาดีเดี๋ยวแม่งก็มาหรอก checkpoint แล้ว โอ้โห สุดท้ายก็ผ่านมาได้อย่างไม่ฉลุยนะครับผ่านมาอย่างมั่วๆเอ้ามึงถือ sniper โชว์กูทำไมเนี่ยรู้แล้วว่ามีอ่ะโอ้กูเกลียดน้ำแข็งนี้ว่ะ เจ๊มึงอย่าวิ่งนะ ขอร้องอย่าวิ่ง อ้าว ไม่ต้องวิ่งแล้ว เกียร์หมายแล้วกูเกียร์หมาเกียร์หมา โอ้ มึงเดินชิวอะโอ้โห ไม่ต้องวิ่งเร็วแน่เลยครับผมว่า สไลด์อีเกือบชนอะโอ้นี่เป็นไงเป็นไงไอ้โง่ตามไม่ทันนะดิตามไม่ทันนะดิอ้าวแม่งเจาะได้ด้วยเฮ้ยทางไหนวะ เฮ้ยมุมกล้องมุมกล้องมุมกล้องขึ้นมาได้โอ้ เสียงเงียบไปละ วินาทีเสี่ยงตาย ไงเจ๊กตื่นเต้นเปล่า อ่าฮะ โอเค นี่ไงประตูทางออก เสร็จตู อ้าว cutscene สีแดง อ้าว เฮ้ย อ๋อ ต้องใช้ credit card ชิบหายแล้วแม่งยืนเฝ้าไว้ด้วยเชี่ยปู่โสมเฝ้าทรัพย์อ่ะ โอ้โหเฝ้า credit card โคตรทันสมัยเลย โอ้โห มีองครักษ์ด้วย องครักษ์แหม เก็บองครักษ์สักตัวนี้ดีไหมฮะ ดีเปล่าเจ๊ก <laughs> มึงจะเดินไปไหนอ่ะ โอ้ปล่อยให้กูพูดคนเดียวอยู่แล้วเฮ้ย ปืน อย่าพึ่ง ไม่ใช่ปืนนี่ อ๋อ C4 remote bomb เก็บไว้หน่อยก็ดีฮะ โอเค ไปหาเจ๊ก่อน เฮ้ย ทำไมกูวิ่งแล้ว sound ดนตรีมันเริ่มขึ้นวะ อุ๊ย มดกัด โอ้ โอเค มดกัด ว่าไงเจ๊ก โอ้ ขึ้นทางนี้ Boost me up guys ฮึบ แมปโอเค โอ้ สปอตไลท์ เก่าจริงๆ โอเค ลงทางนี้ เฮ้ย โอเคเลย หลบก่อน เราจะไปเอา credit card เอามาให้ได้ ปั๊บ มัฟเขาให้ หยิบ หยิบ หยิบแล้ว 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 นี่ เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย อะไร เป็นไร อะไร อ้าว แม่งวิ่งไปไหนวะ อ้าว เจ๊กแม่งทำอะไรวะน่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราขึ้นบันไดไปก่อน แม่ credit card มันช่างเหมือน <laughs> บัตรวีซ่าเหลือเกิน นะครับ อยากไปเมืองนอก นี่กูพูดอะไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ย นี่อะไรอะ แทรกเตอร์คูโบต้า ถุย โอเค มาเปิดประตูก่อน กึ๊บ รูดบัตรเครดิต ซึบ เยี่ยม อ้าว แม่งวิ่งมาละ เร็วๆเร็วๆอุ้ย เสี่ยงตายฮะเมื่อกี้ โอ้โห เกือบได้กลับบ้านเก่าแล้วไหมล่ะ ได้เบาเจ๊ก ระแวงอะไรของมึงวะ นะครับ โอเค ใช้แรงกันละ หมุน ปึ๊บ เปิดออกไป หนีบหน้าแม่งเลย โอ้ ไม่ได้ โอ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลย แม่งต้องรีบแล้ว โอ้เจ๊ดูต้นทางก่อนฮึบฮึบ โอ้แม่งตามมาเรื่อยๆละ อีเต้จริงเลย กูไปทำอะไรให้มึงวะโอ้แม่งมาแล้วโอ้เจ๊กเร็วๆ เอ้ยตูมนั่นไงกูว่าละ
Hurry, Jake!
นะครับโอเค เจ๊กแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยจะหันมามองทำไม โอ้ยให้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าอยู่ได้ ไอ้เราเจ๊กปิดอัดแม่งเลย อ้าว อึ๊บ โอ้ล็อกก็ไม่ได้ด้วย โอ้ล็อกไปคงไม่ประโยชน์หรอฮะแม่งพังมาอยู่ดีนะครับแม่งชอบใช้กำลัง แม่เออเร็วเร็วปื๊ดหมุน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 ไม่หมุนยากงี้วะ เปิด ปึ๊บสุดยังวะเนี่ยโอเค โอ้โห สว่านยักษ์ลองกูใช่ไหม อาที่นี่เป็นไงดันดัน อะไรอะไรอะไรจะสู้เหรอสู้เหรออันนี้อาทีนี่ดันเข้าไปอีก อัดเข้าไปอัดเข้าไป อัดเข้าไปเต็มที่อาทีนี่ อย่างซาดิสอะโอ้โหนี่หมุนหมุนอีกรอบอีกรอบอีกรอบอีโอ้โหแม่งจะเอ็ดไปเลยเอาไม่ทันชิบหายแล้วหมุนอีกรอบ เออ อึบอาทีนี่ดันเข้าไป โอ้เมื่อไรจะสุดวะเนี่ยมึงอึดไปไหนเนี่ยโอ้เริ่มหมุนยากขึ้นเรื่อยๆละ โอเคยอมยังยอมยังอ้าวไม่ยอมไว้ ยังไม่ยอมใช่ไหมกูอัดต่ออัดเต็มเหนียวเลย เอ จัดเข้าไปดันนี่คัดซีน เออไส้แตกให้มึงงานนี้ โอ้ทะลุทะลวงยันเครื่องในอ่ะโอเค ตายหาแล้วมึง เราจัดการมันได้แล้ว โคตรเหนื่อยอ่ะโอ้ ลุ้นระทึกอย่างเต็มที่ หวังว่าคงไม่ฟื้นขึ้นมานะ โอเค ฝากไว้หนึ่งลูกแล้วกัน นะไปต่อ เย้แสงสว่าง เรียบร้อยฮะอู้แดดส่อง ว้าว
That's the rendezvous.
Amazing อะไรวะน่ะเป็นเมืองเหรอ เฮ้ยอะไรวะโอ้โห อ้าว ไอ้พวกนี้ไม่ยังไม่หมดเลยเหรอโอ้ บูแหลกกันทีนี้อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โคตรอึดอ่ะโอ้ไม่เป็นไร ผิวไหวเหนือสายน้ำอ้าวเจ๊กโดนตบ กูเกลียดมึงว่ะ ทำไมตายยากตายเย็นงี้วะ นี่มองเชอรี่ เมียวหน้าซูเปอร์เกิร์ล เธออึดกว่าฉันนี่โอ้โดนเหยียบหลัง โอ้โห เฮ้ย <laughs> เอด้าเปล่าวะ อันนี้เอด้าตัวปลอมนะผมว่า
Those shots of yours pack one hell of a punch, lady.
อ้าวพูดอะไรวะงงเลยกู โอ้เหยียบ
You're Wesker Jr.
เฮ้ยลูกชายเวสเกอร์
You lost me.
อะไร you lost me ผิดคนเหรอ
Albert Wesker was a colossal imbecile,
อัลเบิร์ตเวสเกอร์
a fool who tried to destroy the world.
อะไร destroy the world ทำลายโลก
Your father.
นายก็ยังเป็นพ่อเอ้ยถุยเขายังเป็นพ่อนายอยู่ดีอะ
Heir to a very special blood type.
อะไรเลือดอะไรวะ เลือดของเรามันมีอะไรสักอย่างอะที่เหมือนพ่อมั้ง อันนี้ผมเดานะโอ้ ท้องเฮ้ยใหญ่โอ้ หลับยาวเลยทีนี้